นี่เหรอเกมที่เด็กเขาเล่นกันสมัยเนี่ยโอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาผมตอนได้หรือวันนี้เรามาเล่นเกมเอ่อ พ่อมึงตายให้กูอ่านชื่อเกมอะไรเนี่ยก็ชื่อเกมก็ปาสปรังกี้สปรุงกี้สปรุงกิกกี้ปรุงพริกไทยปรุงพ่อมึงปรุงแม่มึงอะปรุงกะเพราไอ้เหี้ยปรุงกะเพราผักใส่ไข่ดาวกะเพราหมูกรอบใส่ไข่ดาวหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบสองพิเศษหมูกรอบอีกทีนึงก็รวมแล้วราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาททุยถ้าเป็นตอนที่ผมอัดตอนนี้ก็ประมาณหกโมงสี่สิบสองนาทีนะก็ ประมาณสองชั่วโมงที่แล้วก็คือผมลงคลิปจัด tier list ไปตอนตีสี่นะตีสี่แหละผมรีวิวผมก็นอนไปอีกสองชั่วโมง ก็ นะ กูก็เหนื่อยแล้ว แล้วกูก็ต้องมาอัดคลิปอะไรเนี่ยเกมหาแล้วน่ะตาบานๆแล้วหัวกลมๆไอ้ไอ้ตัวหมากรุกเนี่ย โอเคมาเริ่มเลยดีกว่า น่าจะเหมือนเกม Incredibox แหละก็ถ้าใครรู้จักเกมเกม Incredibox ก็คือไอ้คนแก้ผ้าที่เราต้องเอาลากไอ้ตัวละครพวกเนี้ยไปใส่อะไรประมาณน่ะ กดได้ด้วยเว้ย กูนึกว่ากูจะกดมั่วๆกูก็โดนอะไรวะ ตู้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 อะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นเบสมั้ง เออ กูเห็นแต่คลิปรีวิวเขาเล่นกันไอ้เหี้ยเล่นอะไรกันวะนี่คือเกมที่เด็กสมัยใหม่เล่นกันเหรอ อะไรวะเนี่ย เออลองดิเอ้ยเด็ด แม่งมีชาโดว์นี่ด้วย อ่าอันนี้ก็คือกอง snare ใช่ไหมน่าจะใช่แหละ snare วงยุทธวาทิต <laughs> เรามาสร้างเพลงวงยุทธวาทิตดีกว่ามีเรียงตัวอะไรกูไม่รู้ทำอะไรได้อะ อ่าอันนี้ก็เคลมเหรอไม่รู้เหมือนกัน คือเรื่องดนตรีนี่ผมไม่รู้อะไรเลย อืมหุ่นยนต์ โหอย่างรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อใช่ โอ้โหหุ่นยนต์กูอย่างหล่อ beatbox อย่างเท่ ต่อไปก็ไอ้เขียว อันนี้แมลงทุ่งหญ้าสวาน่าเหรอ คงใช่ ต่อไปก็ไอ้ตัวเทาๆเอ้ยลบทำไมวะ อืม อืมอืม อะไรอะเสียงทุ้ม ทุ้มมั้ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรล่ะ ไอ้นี่มันต้องอีโมไว้แน่เลยวะ อืมต่อไปก็ไอ้ตัวนี้ อ่าแม่งไม่เข้าเลยไอ้ตัวนี้เอาออกไปดิ เอ่อต่อไปก็ไอ้นี่ อ๋อขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง เกมมาเริ่มใหม่ดีกว่าไอ้ตัวนี้น่าสนใจดีมันเป็นมันเป็นหนามอะไรสักอย่างอ๋อผมเหรอ กูตกใจไอ้เปรตไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย ต่อไปก็หมีเอ้ย หมีใช่ไหม เออหมีวะ มาเป็นเพลงกล่อมเด็กเลยเฮีย ดึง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 อะไรวะนี่นี่คือเกมที่ นี่คือเกมที่เด็กมันเล่นจริงๆเหรอวะ อะไรวะเนี่ย โอเคกู get แล้วเพลงแม่งหน่อมแนมเกิน ไหนๆกูก็มาอัดเกมนี้แล้วกูอัดที่สุดเลยไง ตะกี้เป็นค้างเว้ยไอ้ยกูฟังใหม่ก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยยังรอโหเป่าทรัมเป็ตแม่งโคตรรอเลยเอาใหม่ดิ โหแม่งโคตรเท่เลยเป่าทรัมเป็ตใช่ป่าวะ สมัยต้นไม้ อ๋อออแกน โอเปร่าประมาณนั้นไม่อ๋อหรือว่าออแกน โอเค กูรู้แล้วไอ้เพลงนี้มาจากไหนเพลงนี้มาจากเกมนี้นี่ ที่กูเห็นใน YouTube บ่อยๆที่มันจะตื้อดื้อแล้วก็เอาตัวละครหาอะไรไม่รู้มาโจกปากกันอะไรประมาณนั้น เอาตาตรงก็ฟังเพราะนะเว้ย ต่อไปก็ตัวนี้ เฮ้ย เชี่ย ยังหล่อโว้ย ดูทรงน่าจะเป็นผู้ดีใส่หมวกด้วย คาวบอยเหรอ ไม่เห็นมีปืนเลยน่าจะไม่ใช่คาวบอยแล้วแหละน่าจะเป็นคนธรรมดาใส่หมวกเฉย พ่อมึงตายก็โอเคกูรู้แล้ว เพลงที่กูได้ยินใน YouTube ทั้งหมดมาจากเกมนี้นี่เองโอเคปะกูรู้แล้ว แต่กูกินข้าวสักคำก่อนใจเย็น โอเคสรุปง่ายๆเพลงที่กูเคยได้ยินบ่อยๆก็คือมาจากเกมนี้นี่เอง แม่ก็ว่าทำไมเด็กมันถึงชอบเล่นเกมนี้กันนะ ก็อันนี้เป็นเกมที่ผมอยู่ในเว็บนะไม่รู้ใช่ของแท้ป่ะเนี่ย ไม่ใช่หรอต่อไปก็ไออะไรวะ เหมือนไอเนี่ยไอ ไอแกะแกะ ไอลัทธิแกะเออไอตัวนั้นเลยอะ ฮะ เอาใหม่ดิปากไม่ตรง หมาเหรอน่าจะเป็นหมามั้งไอ้เหี้ยเห่า ต่อไปก็กระต่าย เชี่ย โหไอ้เหี้ยกูฟังแล้วกูอึ้งเลยเชี่ย โอเคกูว่าเกมนี้น่าจะดีอยู่แหละมั้งอะกูไม่รู้แต่กูชอบที่เสียงเนี่ยแม่งแบบ โหกูชอบ <laughs> กูชอบมากเลยแนวแนวแบบแนวอลังการเลยกูชอบเพลงแนวอลังการ ต่อไปก็ไอ้นี่ ปากเหม็นไหมแม่พวกโอ้โห ไอ้ปุ่มนี้ปิดเว้ยแล้วตัวแม่งแบบดำเลย ตัวแม่งเท่แต่เสียงแม่งแบบเออแปลกๆไปนะ น่าจะเป็นลัทธิอะไรสักอย่างนั่นแหละมั้งนะต่อไปก็ไอ้นี่ เอาคอมกูค้าง กูบอกว่าคอมค้างไม่ใช่ตาพวกมึงค้างไอ้เปรต โอเคไหนๆพวกมึงก็ตาค้างแล้วมึงจ้องกูให้พอเลยเดี๋ยวกูจะกินข้าวก่อนแป๊บนึงนะ อิจฉาดิ ที่กูกินข้าวอ่ะพวกมึงไม่ได้กินหรอก อิจฉาดิข้าวหลังมึงก็ กระดิกตีนไปซื้อข้าวบ้างดิอ๋อลืมไปพวกมึงไปหมากรุกพวกมึงเดินไม่ได้ควาย มึงต้องใช้พวกกูเดิน โทษทีว่ะพอดีว่ากูไม่ว่างแพรพาพวกมึงไปซื้อนะเพราะว่ากูกินข้าวอยู่นะ อืม ถ้ากดมันจะรีไหม ไม่รีเว้ย เออ อ่ะตัวกูเปลี่ยนไปเว้ย น่ากลัวเชียว ตุ้ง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  อ๋อใช่ซี่โครงเปิด อ่า โอเคนี่บอกว่ากูต้องมาลองใหม่ใช่ไหม เพราะว่า ใช่นี่กูต้องลองใหม่จริงด้วย ดูไปดูมานี่หน้าเหมือนเอ่อใน Roblox อะไรสักอย่างนะ <laughs> จำมันเถอะ เออนี่คือเกมที่เด็กมันเล่นจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย คือกูไม่เดี๋ยวเข้าใจเลย กูว่าแล้วคนที่มาดูคลิปเนี้ยมันบอกว่าพี่เฮียพี่มันเฮียมากเลยเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลยอะแต่กูคือกูไม่รู้ไงกูก็รู้แค่ว่าเกมนี้มันได้แล้วแรงบันดาลใจมาจากคดีคดีบ็อก เออโอ้ยไอ้เฮียแม่งน่ากลัวกว่าตัวเนี้ย สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยเฮีย อะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตะกี้อะไรนะ น่าเป็นเสียงทุ้มต่อไปก็ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ คือแบบว่ามันต้องเป็นคนมันต้องมีสักคนที่คิดเหมือนผมอะ มาร์คิพลายอะแม่งขึ้นหัวผมเลยอะ ไอ้แฟตแบร์กัดหัว <laughs> มันจะบายดู แปดสิบเจ็ด โอเคเลือกโซโล่ ต่อไปก็เซตสอง เออดูไปก็เหมือน Springtrap เหมือนกันนะแต่เพียงแค่ว่าขาดหูเอ้ยถ้ามึงเติมหูนะเหมือน Springtrap เลย โอ๊ยปิงเริ่มดังต่อไปก็ไอ้ซาซานี่ ไปแปรงฟันไปมึงเอ้ยมึงใช้คอเกตหรือเปล่าครับพอดีว่าฟันคุณไม่เหลืองเลยอะผมต้องใช้คอเกตแน่ๆเลยครับเฮ้ยขอสัมภาษณ์หนะครับคุณใช้คอเกตไปหรือเปล่า เปล่าสิกูเห็นมึงก็รู้ว่ากูใช้แต่ฟันกูขาวเชียว โอ้ยเหี้ยเหม็นไอสัตว์ไป ต่อไปก็หมีอุ้ยไอ้นี่แม่งโดนแทงว่ะ เพลงกล่อมเด็กที่แม่งหลอนๆ อืม ก่อนนอนฟังเพลงนี้หลับสบายแล้วนะท่านผู้ชม อืม มาคู่กันเลย ตามใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เฮ้ย อ่า ไอ้นี่แม่งฟังแล้วดูรู้สึกว่าผ่อนคลายหน่อย ไอ้นี่ก็ ว่าแล้วไอ้นี่มันต้องไปกัดหัวไอ้ตัวนี้แน่เลยเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยแหละมันต้องใช่แน่เลยนี่มันกัดหัวนี่เว้ย <laughs> แม่งปากมันกว้างเกินไป ต่อไปก็นี่ต้นไม้ มี sound effect อะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะ <laughs> คนหายผู้หญิงผู้หญิงหาย โอเค กูว่านะ ไอเนี่ยกัดไอนี่มากกว่าเว้ย คือแม่งแบบ โห เชี่ย แม่งใช้คอเกตว่ะ <laughs> รู้เปล่าใช้คอเกตแล้วฟันขาวนะไอ้น้อง เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะแกต้องไปซื้อนะ ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวกูจะกัดหัวมึงเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ไปเร็วไปเร็วไปซื้อนะท่านผู้ชมเฮ้ยใช้แล้วคอเกตฟันขาวพ่อมึงสีเหี้ยเล่นเลยนะ อืม เพลงแม่งดูเหมือนโซนิกชิบหายเลย ต่อไปก็ไอ้นี่ โหเหี้ย แม่งยังรอ เอ้ผมว่าผมชอบไอ้ตัวนี้ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งเป่าหวีดแล้วแม่งอย่างโคตรหล่อเลย นี่กูเกย์ไป <laughs> ไม่ได้เกย์เว้ย รู้สึกว่ากูชอบไอ้ตัวเนี้ย อืม อืม ต่อไปก็ไอ้ตัวนี้นะ เพลงนี้อีกแล้วเหรอวะ อ่าไว้เดี๋ยวเราขอดูใหม่ มันมีบางอย่างผิดพลาด เอ่อ พวกมันตายหมดแล้ว เอ่อ พวกเขา พวกเขาไม่มีอยู่จริง เอ่อ มองรอบข้าง แกไม่สามารถซ่อนได้ แกไม่ปลอดภัย วิ่ง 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 อืม เหี้ย อากินปากใส่กูนั่นแหละ ปากเหม็นมากเลยพวก คอเกตไหม <laughs> กูก็เล่นแต่พวกคอเกตอยู่นั่นแหละเหี้ยเอาไป อุ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเสียง ยาอมตามะขามป้อมไหม <laughs> ยาอมตาตะขาบไหมพวก คือ คือ คือเสียงมึงแบบเจ็บคอมากเลยอ่ะ ยาอมตาตะขาบไหม ตุบตะตะตุบตุบตะอะไรวะ เชี่ยเหี้ยโรคจิตวะ หุย ไอ้นี่หน้าเหมือนใน Happy Tree Friends สักตัวหนึ่งอะไอ้ตัวชมพูชมพูอะ <coughs> อืม โอ้ยตาตาสว่าง เออแต่แม่งเสียงก็ยังหล่อเว้ยเอ้ยผู้หญิงหรือเปล่าเอ้ยแต่เหมือนผู้ชายเลยเอ้ยแต่น่าจะเป็นผู้หญิงแหละเสียงแม่งอย่าง ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็อย่างหล่อ <laughs> เสียงแม่งเท่ ต่อไปก็หัวหน้าลัทธิ เออว่ะดูไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แต่ก็บอกตามตรงนะหัวหน้าลัทธิตอนโหมดเนี้ย ใช่โหมดป่าวะโหมดเนี้ยแม่งดูฟังแล้วดูรู้สึกเท่กว่าแต่ไอโหมดไอโหมดเมื่อกี้เนี่ยโหมดสว่างๆอ่ะแม่งแบบฟังไปแล้วกูรู้สึกปวดขี้อ่ะ โอเคต่อไปก็ตัวนี้เราฟังมาแล้วปะ เออใช่ sound effect เกมอะไรวะ เออ <laughs> ก็จะให้ทำอะไรต่อสร้างเพลงเหรอก็ กูว่าคลิปมันจะยาวเกินอ่ะโอเคงั้นก็ตัดจบเลยแล้วกัน โอเคขอขอบคุณสำหรับดูคลิปนี้นะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากกด sub ครับสำหรับวันนี้งงมากเลยว่าทำไมกูต้องมาเล่นเกมนี้ด้วยโอเคแล้วลองขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับ